รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Unseen Football สัปดาห์นี้ครับ เราอยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์ถ้าจำกันได้ในซีซั่นที่แล้วนะครับ unseen Football เคยพามาเยือนเชฟฟิลด์ เอฟ ซี สโมสรฟุตบอลแห่งแรกของโลก และสนามฟุตบอลของทีมฮัลแลมที่แม้จะมีความลาดเอียงนะครับ แต่ก็ถูกบันทึกให้เป็นสนามฟุตบอลแห่งแรกของโลก น่าสนใจว่าวันนี้เมืองเชฟฟิลด์จะมีเรื่องราว unseen Football อะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกครับ
วันนี้ Unseen Football ขอมาเปิดตัวรายการแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่ามาเปิดตัวกันที่ Crucible Theatre ในเมืองเชฟฟิลด์นะครับ เพราะว่าที่นี่ครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับเกร็ดฟุตบอลที่หลายคนยังไม่รู้เป็นเรื่อง unseen ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ Crucible Theatre แน่นอนว่าเป็นสังเวียนสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะครับจัดกันเป็นประจำเป็นเมกะของวงการสนุกเกอร์ทุกปีนะครับที่อาคารด้านหลังของผมครับแต่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลยังไง เดี๋ยววันนี้ติดตามใน Unseen Football ครับไม่น่าเชื่อว่า Crucible Theatre เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ คือที่ของโรงแรม Adelphi ครับ โรงแรม Adelphi ในเมืองเชฟฟิลด์นี่เป็นโรงแรมหรูมาก แล้วก็บรรดานักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมนะครับ ก็จะมาพบปะสังสรรค์กัน และที่โรงแรมแห่งนี้ครับ คือสถานที่ที่ผู้บริหารของทีมคริกเก็ตเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรวมตัวกันประชุมว่าเราจะก่อตั้งทีมฟุตบอลเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขึ้นมานะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอฟ ซี ทีมฟุตบอลที่แปลงมาจากทีมคริกเก็ตเกิดขึ้นที่ Adelphi Hotel นะครับ ซึ่งก็คือสถานที่ของ Crucible Theatre ในปัจจุบันนี้เองนะครับ ไหน ๆ มาถึง Crucible Theatre แล้ว ผมต้องขอแวบเข้าไปชมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกันสักหน่อยนะครับ เก็บบรรยากาศแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับ สอง ทีมคู่รักคู่แค้นประจำเมืองนะครับ นั่นก็คือ Sheffield Wednesday และ Sheffield United เอฟ ซี ครับ
โรงละคร Crucible เปิดใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นับเป็นโรงละครที่มีระบบแสงสีและเสียงดีที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษ นอกจากละครเวทีและคอนเสิร์ต ในเดือนเมษายนของทุกปี Crucible Theatre จะถูกเปลี่ยนเป็นสังเวียนแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก จัดกันต่อเนื่องมาถึง สามสิบแปด ปีแล้วครับ ยอดนักสนุกเกอร์อย่างสตีฟเดวิส สตีเฟนเฮนรี และรอนนี่โอซูลิแวน ต่างเคยประกาศความยิ่งใหญ่คว้าแชมป์โลกใน Crucible Theatre มาแล้ว แต่ในปีนี้ชัยชนะตกเป็นของม้ามืดอย่างสจวตบิงแฮมครับ อย่างที่พี่เก่งได้เกริ่นไปแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าสังเวียนสนุกเกอร์แห่งนี้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเคยเป็นโรงแรมหรู เป็นสถานที่นัดประชุมก่อตั้งทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เมืองเชฟฟิลด์ไม่ได้มีดีแค่สนุกเกอร์เพียงอย่างเดียวนะครับ ที่นี่ยังเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหล็ก มีโรงงานทำมีดที่ขึ้นชื่อที่สุดในอังกฤษ ซึ่งเป็นที่มาของโลโก้สโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอฟ ซี ช่วงหน้าพบกับเรื่องราว unseen ของทีมดาบคู่กันครับ
ท่านผู้ชมครับจาก Crucible Theatre ไม่ไกลนะครับ ผมก็เดินทางมาที่สนาม Bramall Lane ครับ เป็นจุดกำเนิดของทีม Sheffield United เอฟ ซี นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ Bramall Lane นี่เป็นสนามที่มีสถิติ เป็นสนามฟุตบอลของทีมอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก็คือ Sheffield United เอฟ ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังทำการแข่งขันกันอยู่ เราจะเห็นได้ว่ามีป้ายบอกเรื่องของประวัติมากมาย เดี๋ยวไปเดินดูป้ายสีแดงๆที่เขาติดล้อมรั้วเอาไว้นะครับ ว่ามีอะไรเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสนามแห่งนี้กันบ้างครับ
บรามอนเลนเดิมเป็นสนามคริกเก็ตและเป็นบ้านของทีมคริกเก็ตเมืองเชฟฟิลด์ซึ่งต่อมาได้จัดตั้งทีมฟุตบอลใช้ชื่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอฟ ซี นับเป็นสโมสรแรกที่นำคำว่ายูไนเต็ดมารวมกับชื่อเมืองเป็นชื่อทีมฟุตบอลครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอฟ ซี เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไม่นานหลังจากนั้นทีมคริกเก็ตก็ย้ายออกจากสนามปล่อยให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอฟ ซี ได้ใช้บรามอนเลนแต่เพียงผู้เดียวจนถึงทุกวันนี้ บรามอนเลนนับเป็นสนามของทีมฟุตบอลอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งมีประวัติศาสตร์กีฬาเกิดขึ้นที่นี่อย่างมากมายครับ
นี่เขามีประวัติศาสตร์นะครับ ปีประวัติศาสตร์ อยู่รอบๆสนาม Bramall Lane นะครับ หนึ่งแปดหกสอง Bramall Lane เปิดใช้เป็นครั้งแรก เชฟฟิลด์ เอฟ ซี เจอกับฮาแลมเป็นเกมประวัติศาสตร์ครับ หนึ่งแปดหกสอง ถ้าจำได้เชฟฟิลด์ เอฟ ซี นี่เป็นสโมสรแรกของโลกที่เราไปเยือนมาเมื่อซีซั่นที่แล้ว ส่วนฮาแลมนี่ก็เป็นสโมสรเก่าแก่อันดับสองของโลกนะครับ แล้วก็มีสนามที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ที่ฮาแลม แต่ว่าทั้งคู่มาเจอกันที่บรัมเมอร์เลนแห่งนี้ครับ ในปี หนึ่งแปดหกสอง นะครับ มีเรื่องราวเป็นประวัติศาสตร์เยอะแยะเลยนะครับ หนึ่งแปดเจ็ดแปด สนามบรามเมลเลนเป็นสนามแห่งแรกของโลกที่มีการติดไฟให้มีการแข่งขันในเวลากลางคืนนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งประวัติศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นที่บรามเมลเลนครับ อัฒจันทร์ฝั่งที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับเพิ่งถูกเปลี่ยนชื่อไปสดๆร้อนๆนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นชื่อเจสสิก้าเอนเนตสแตนนะครับ เธอนั้นไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยแต่ว่าเธอเป็นแฟนคลับของทีมนี้ครับเจสสิก้าเป็นชาวเมืองเชฟฟิลด์แล้วก็เป็นแฟนคลับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตั้งแต่เด็กๆนะครับ ใครที่อยู่ในวงการกีฬาจะรู้จักเธอเป็นอย่างดีเพราะว่านี่คือขวัญใจชาวอังกฤษนะครับเธอเป็นแชมป์สัตกรีฑาเหรียญทองโอลิมปิกลอนดอนเกมเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ
ชื่อเดิมของอัฒจันทร์เจสสิก้าแอนเนตคือบรามอนเลนสแตนชื่อเดียวกับสนาม แต่ทางสโมสรเปลี่ยนชื่อสแตนแห่งนี้เมื่อปี สองพันสิบสอง เพื่อให้เกียรติแก่เจสสิก้าแอนเนสนักสัตกรีฑาสาวชาวอังกฤษที่สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกที่ลอนดอน ซึ่งเธอคือแฟนพันธุ์แท้ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ
ฉายาเดอะเบลดนี่ก็มาจากอุตสาหกรรมการทำมีดทำดาบแล้วก็อุตสาหกรรมเหล็กในเมืองนี้ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกันมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ การพบกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์คู่ปรับประจำเมืองก็จะใช้ชื่อว่า Steel Derby หรือว่า Derby Match เมืองทำเหล็กนั่นเองนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับเพราะว่าอยู่กันคนละลีก
Steel City Derby ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ถือเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ที่สูสีและดุเดือดที่สุดคู่หนึ่งของฟุตบอลอังกฤษครับ ทั้งคู่เคยเจอกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ สี่สิบห้า ครั้ง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะ สี่สิบสอง ครั้ง และจบด้วยการเสมอกัน สี่สิบ ครั้ง ปัจจุบันเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เล่นอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นอยู่ในลีกวันซึ่งต่ำกว่าหนึ่งลีก ฤดูกาลที่ผ่านมาทีมดาบคู่เกือบได้เลื่อนชั้นขึ้นลีกแชมเปี้ยนชิพ แต่ก็พลาดท่าแพ้สวินดอนในการเตะเพลย์ออฟแบบเฉียดฉิว หก ประตูต่อ เจ็ด ครับ ช่วงหน้าเราจะไปเยือนสนามฮิลส์โบโรบ้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กันครับ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เป็นอีกสโมสรที่ก่อตั้งมานานกว่าร้อยปีครับ ในยุคบุกเบิกใช้ชื่อว่า The Wednesday ซึ่งมาจากวันพุธ สื่อถึงวันหยุดที่คนงานมักรวมตัวกันเล่นฟุตบอล พวกเขาเคยใช้สนามบรามอนเลน รวมทั้งฉายา The Blade เหมือนกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แต่เมื่อตัดสินใจย้ายมาปักหลักที่สนามฮิลส์โบโรในย่านโอเลอร์ตัน ก็ได้เปลี่ยนฉายาเป็น The Owl หรือเจ้านกฮูก ตามอักษรสามตัวแรกของคำว่าออเลอร์ตันครับ ปัจจุบันเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เป็นทีมของคนไทยอีกหนึ่งทีม โดยเทคโอเวอร์สโมสรมาจากมิลานมันดาริชด้วยราคา สามสิบ ล้านปอนด์ ผู้บริหารชุดใหม่คือคุณเดชพลจันทร์สิริ เจ้าของบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซนกรุ๊ปจำกัด มีแผนที่จะนำทีมกลับมาทวงความสำเร็จในเวที premierleague อีกครั้ง หลังจากเคยเป็นทีมที่ร่วมก่อตั้ง premierleague ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และประสบความสำเร็จอย่างสูงในยุค เก้าสิบ ครับ
เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับในยุค เก้าสิบ ครับเป็นยุคสุดท้ายยุคเรืองรองของทางสโมสรนะครับ ถ้าจำกันได้ถ้วยที่เวมบลีย์เนี่ยถ้วยสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เฉือนชนะแมนยูไนเต็ดนะครับ หนึ่งศูนย์ ได้แชมป์ลีกครับ นักเตะชุดนั้นปัจจุบันนะครับกัปตันทีมก็คือนายเจลเพียร์สันไปเป็นกุนซือทีมเลสเตอร์ซิตี้อยู่ในตอนนี้นะครับนัดนั้นก็ได้ Man of the Match ด้วย แล้วก็ยังมีนักเตะอเมริกันยุคแรกๆที่เข้ามาค้าแข้งในฟุตบอลอังกฤษอย่างจอห์นฮาร์กส์ครับ ก็เป็นขวัญใจของชาวเมืองเชฟฟิลด์นะครับ โดยเฉพาะทีมเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ จอห์นฮาร์กส์ก็เป็นนักเตะอเมริกันที่อยู่ในทีมชุดแชมป์ลีกครับปี เก้าสิบเอ็ด ด้วยนะครับถ้าถามแฟนบอลเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ว่าใครคือนักเตะในดวงใจตลอดกาลเชื่อว่ามีอยู่ชื่อหนึ่งหลายคนคงจะต้องนึกถึงเขาครับ นั่นก็คือคริส วอตเดิลครับ นักเตะอัจฉริยะของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์และทีมชาติอังกฤษครับ
คริส วอตเดิล อดีตปีกซ้ายจอมพริ้วทีมชาติอังกฤษ เขาสร้างชื่อขึ้นมากับท็อตแนมฮอสเปอร์ ทำให้โอลิมปิกมาเซย์ทีมมหาอำนาจฟุตบอลฝรั่งเศสในยุค เก้าสิบ ซื้อเขาไปร่วมทีม หลังจากนั้นเขาย้ายกลับมาวาดลวดลายให้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในช่วงที่ premierleague ก่อตั้งขึ้นพอดี คริส วอตเดิลถือเป็นปีกซ้ายที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่ทีมชาติอังกฤษเคยมีมาครับ
ผมอยู่ ทางฝั่งอัฒจันทร์ Leaping Lane นะครับ จุดที่ผมนั่งอยู่คือบริเวณที่เกิดเหตุ Hillsborough Disaster ในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แฟนบอลลิเวอร์พูล ที่เข้ามาชมเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ ในนัดลิเวอร์พูลเจอกับ Nottingham Forest ที่ Hillsborough เนี่ยครับ เก้าสิบหก คนต้องเสียชีวิตจากการโดน แฟนบอลด้านหลังครับอัดลงมา จนตัวเนี่ย ติดกับ ลูกกรงที่กั้นแฟนฟุตบอลนะครับ แล้วเมื่อก่อนไม่มีที่นั่งแบบนี้ครับจะเป็นตั๋วยืนครับยืนดูฟุตบอลเหตุการณ์ในวันนั้นก็เป็นจุดพลิกผันวงการฟุตบอลของอังกฤษเลยนะครับว่า ทุกสนามในอังกฤษจะต้องมีเก้าอี้เป็น ซีทนั่งรอบสนามห้าม ให้มีตั๋วยืนหรือว่าการยืนเชียร์บอลเพราะว่า กะเกณฑ์จำนวนผู้ชมเข้ามาไม่ได้นะครับ และเก้าอี้สีขาวที่ผม นั่งอยู่นะครับเป็นหนึ่งในประมาณ ไม่กี่ตัวครับในสองแถวหน้าของ Leaping Lane ที่ทาง Sheffield Wednesday นะครับหรือว่าทางสนาม Hillsborough จัดไว้ให้สำหรับญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ Hillsborough ของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับมองจากอัฒจันทร์ฝั่งอื่นแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตรงนี้โดดเด่นกว่าทุกที่นะครับก็เพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในวันนั้นครับ
นอกจากการสูญเสียในครั้งนั้นแล้วฮิลส์โบโรยังต้องเผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันเจ็ด ซึ่งภูมิประเทศของเมืองเชฟฟิลด์ตั้งอยู่บนจุดบรรจบกันของแม่น้ำเจ็ดสายทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดน้ำท่วมได้บ่อยครั้งโดยในปี สองพันเจ็ด ถือว่าน้ำท่วมหนักที่สุดน้ำได้ไหลล้นออกมาจากแม่น้ำดอนแม้ห่างจากสนามอยู่ถึง สิบ ไมล์แต่น้ำก็ไหลมาท่วมฮิลส์โบโรสูงกว่า สอง เมตรครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์น้ำท่วมเมืองเชฟฟิลด์ปี สองพันเจ็ด ทางสนามโดนผลกระทบอยู่เยอะทีเดียวนะครับ นี่คือระดับน้ำในวันที่น้ำท่วมสูงสุดนะครับเขาติดป้ายเอาไว้สังเกตได้ว่าระดับท่วมหัวผมเลยใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันน้ำลดระดับลงมาก็ลงมานิดหน่อยครับฟุตหนึ่งอยู่ในระดับแค่หน้าอกผม แต่ดูสภาพแล้วนี่คือด้านนอกของสนามนะครับซึ่ง จุดที่ผมยืนอยู่ถ้าเป็นในสนามเนี่ยเราอยู่ระหว่างช่วงอัฒจันทร์ข้างล่างกับข้างบน ขนาดยืนอยู่ตรงนี้ยังหน้าอกนะครับตรงระดับเข้าไปในสนาม น้ำท่วมทั้งสนามครับ นี่ฝั่งทีมเยือนเล็กนะครับแล้วก็ ทาสีเข้มให้ดูอึดอัดคับแคบ ในยุค เจ็ดสิบ ครับในอดีต แจ็คชาลตันเนี่ยเป็นกุนซือครับ กล่องสองกล่องที่อยู่ข้างบนนี้ ข้างหลังคือ ห้องซักรีด แจ็คชาลตันให้ เด็กของสโมสรตัวเล็กๆเนี่ยครับ ปีนขึ้นไปแอบฟังครับว่าโค้ชคู่แข่งสอนอะไรบ้าง เตรียมแผนอะไร เด็กตัวเล็กๆจะเข้าไปซ่อนอยู่ข้างหลังกล่องที่เขาทาสีน้ำเงินทึบๆด้านหลังเนี่ยครับแล้วแอบฟังแล้วไปบอกแจ็คครับสุดยอดจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของฟุตบอลอังกฤษอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องราวของเมืองเชฟฟิลด์นั้นมีมากมายทีเดียวครับและก็เป็นเมืองจุดกำเนิดของฟุตบอลด้วย ปัจจุบันก็ยังมีสองสโมสรใหญ่อย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์และก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เอฟ ซี นะครับเป็นทีมคู่ปรับประจำเมืองแม้จะไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดก็ตามครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของ unseen Football สัปดาห์นี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับบทสรุปของ Unseen Football Season สอง ภาพหลุดเบื้องหลังการถ่ายทำและกลับไปพูดคุยกับดารารับเชิญในซีซั่นนี้กันครับ
คิดในใจ พี่เก่งพามาไหนโคตรโลกใต้มาเนี่ยโคตรหนาว
หนาวจริงลมมันแรงมาก
ถ้าพูดถึงจริง ๆ คือผมชอบทุกทริป แต่ว่าที่ทริปที่ชอบที่สุดคือได้ไปดูเชลซีเตะ คือวันนั้นเอาแม่ไปดูด้วยฮะ
พี่เก่งก็รู้กันอยู่ว่าบางทีแกก็ชอบพูดเล่นพูดจริงบ้างไม่จริงบ้างแหย่บ้างอำบ้างเงี้ยเราก็คิดว่าคงอำแหละ ผมได้นอนในไฮบิวรี่จริงๆเลยเงี้ย มัน double double ไปใหญ่เลยมันเป็นความสุขที่มันมันเปรียบไม่ได้มันเอาเงินมาซื้อเอาเงินมาแลกไม่ได้เลยอะ